เขาก็ให้ไปเลือกเอาผมก็จะไปเลือกขอต้องไปเลือกจระเข้ด้วยตัวเอง
เลือกด้วยตัวเอง
ครับ
ทำไมอะพี่ทำไมต้องเลือกด้วยตัวเองมีทริคยังไงในการเลือก
อ๋อเราก็จะดูว่าตัวไหนมันจะฝึกง่ายแล้วก็รู้เรื่องลักษณะ พวกนี้ถ้าเราไปเลือกเองอะ แต่ถ้าเขาเลือกมาให้เราอะเราก็ต้องทำใจหน่อยก็จะเหนื่อยหน่อย
เหนื่อยหน่อยก็คือต้องมานั่งฝึกมาทำความรู้จักกับเขา
ใช่แต่ถ้าเราไปเลือกเองเนี่ยเราจะรู้ว่าลักษณะแบบไหน
ครับ
เล่นกันไปเงี้ยบางทีเราเขาอาจจะยอมให้เราจับขาจับหางจับหัวจับบนตัว แต่ไม่ยอมให้จับขาเงี้ย
ก็มีชอบไม่ชอบแล้วแต่ตัวแต่ละทีนี้เวลาทริคในการที่จะเล่นกับเขาอะพี่หมอเรามีวิธีการยังไงสมมติว่าเนี่ยอย่างเจ้าหัวเข้าไปในปากจระเข้
ก็ไม่ได้ใช่ ใช่ครับ ต้อง เอาไม้ อ๋อ ก็ต้องเอาไม้เนี่ยสัมผัสก่อน แรกๆเนี่ย จะเอาเข้าไปนานอย่างเงี้ยไม่ได้
อ่า อ่า
คือแวบเดียวเท่านั้น แล้วก็โดนล่างโดนบนไม่ได้เลยถ้าโดนนี่ก็
อื ม
บับเลย ถ้าบับก็
บับเลย
หมุนกันติ้ว
คุณผู้ชมนี่ก็เป็นวิธีการที่แบบว่าที่พี่หมอเขาจะมีการเขาเรียกว่าเหมือนสร้างความคุ้นเคยให้กับจระเข้ทีนี้อยากรู้นิดนึงพี่หมอ
ไม่ใช่แล้ว ครับ
บาดแผลที่ตัวเนี่ย
อ๋อไม่ต้องห่วง
มีครั้งไหนแบบที่แบบหนักสุดเจ็บสุด
หนักสุดก็จะมีเมื่อ3 ปีที่แล้วนะ
อืม
ก็จะมีที่แขนเนี่ย
โอ้คุณผู้ชม
แขนหักนะครับ
เจ็บ
อันนี้คือหนักสุด หนักสุดแล้ว
<laughs> ก็คือตอนนี้ในแขนก็เป็นเหล็ก
ครับเป็นเหล็ก
ดามเหล็กไว้อยู่
สองข้างเลยไอ้กระดูกขาไก่นะหักสองข้าง
แล้วทำไมถึงแบบไม่ถอดใจพี่หมอแบบเอ้ยไม่อยากไปแล้วบาดเจ็บ
ไม่
งี้
เพราะว่ามันเดินมานานแล้วมาไกลแล้ว
เดินมาไกลแล้ว
เดินเข้าไปไกลแล้ว ไม่ถอยแล้ว